สวัสดีครับ วันนี้แนะนำการโหลดชั้นข้อมูล building หรือสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับ เข้าที่เว็บไซต์นะฮะซึ่งเว็บไซต์จะแปะไว้ที่ลิงก์นะครับ จะมี สอง วิธีโดยการโหลดตามตารางกิจ และโหลดตามรายจังหวัดนะครับทั้งนี้จะเลือกตามจังหวัดกดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งรอดาวน์โหลดจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ My Download นะครับทำการแตก zip ไฟล์ คลิกเมาส์ขวา Extract Here กดโอเค จากนั้นก็จะได้ไฟล์ shape file นะครับ ซึ่ง shape file นี้เลือกเฉพาะนามสกุล เอส เอช พี นะครับ ลากมาไว้ที่ layer ของ จี ไอ เอส เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ชั้นข้อมูล building ให้ทำการเลือก select เฉพาะแนวเขตของตำบลของเรานะครับ ลากนะจากนั้นคลิกเมาส์ขวา Save and Select ไปหาที่วางนะครับ ใส่ชื่อไฟล์ว่า building เลือกนามสกุลเป็น shape file นะครับ กดโอเค